ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารที่ขูทั้งหลายถ้าไม่มีราคาไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในกับพลีการอาหารอาหารคือคาข้าวเหลาใสวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้จเจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในสิ่งนั้นๆวิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้จเจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใดการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใดความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้นความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใดการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใดชาติชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นชาติชราและมรณะต่อไปไม่มีในที่ใด ทิขุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศกไม่มีทุลีและไม่มีความขับแค้นดังนี้ทิขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเรือนยอดหรือศาลาเรือนยอดที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ตามเป็นเรือนที่มีหน้าต่างทางทิศต,ตะวันออกครั้นดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ส่องเข้าไปทางช่องหน้าต่างแล้ว จักตั้งอยู่ที่ส่วนไหนแห่งเรือนนั้นเล่าข้าแต่พระองค์ผ in ู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์จักปรากฏที่ฝาเรือนข้างในด้านทิศตะวันตกพระเจ้าค่าทิขูทั้งหลายถ้าฝาเรือนทางทิศตะวันตกไม่มีเล่าแสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นจักปรากฏอยู่ที่ไหนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏที่พื้นดินพระเจ้าค่า พิขุทั้งหลายถ้าพื้นดินไม่มีเล่าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจกปรากฏที่ไหนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจกปรากฏในน้ำพระเจ้าข้าพิขุทั้งหลายถ้าน้ำไม่มีเล่าแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้นจกปรากฏที่ไหนอีกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์นั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏแล้วพระเจ้าค่าที่กูทั้งหลายฉั้นใดก็ฉันนั้นแลถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในกัพลีการาหารอาหารคือคำข้าวเล้าใสวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญง,งอกงามอยู่ไม่ได้ในอาหารคือคำข้าวเป็นต้นนั้นๆวิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญง,งอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้นการก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใดความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้นความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใดการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นการบังเกิดในภพใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใดชาติชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้น ชาติชรามรณะต่อไปไม่มีในที่ใดทิ่ขุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่มีโศกไม่มีทุลีและไม่มีความขับแค้นดังนี้